สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธที่สามเนาะตื่นขึ้นมาก็ พุธที่สามวันนี้ฝนตกฝน วันนี้ฝนตกค่ะ วันนี้จะ มี เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆมาฝากนะคะ เพราะว่า พอแก่มานี้วันนี้ใส่หมวกเข้ากับ ชุด เข้ากับเสื้อลายเห็นไหมคะเข้ากันเนาะเข้ากันเนาะ เพราะว่าแก่แล้วก็ดูสิคะผมร่วง มันผมร่วงผมงอก ที่ใส่หมวกนี้ปิดหัวงอกนะนี่เดี๋ยววันนี้จะมาทำ เมนู จะพาเพื่อนๆมาทำ เมนูง่ายๆของใช้ที่บ้านเรานะคะ ทำ ง่ายๆทำ วิไอทำสูตรไอ ง่ายๆจากน้ำสาวข้าวสูตรหมักผมค่ะเดี๋ยว Vivi ก็จะหมักผม จะใช้หมักอาทิตย์หนึ่ง อุ๊ยตอนนี้ยาวๆเนาะเดี๋ยวไปตัดที่ ยังไม่ได้กลับไทยเดี๋ยวไปถึงไทยก็จะค่อยไปตัดนะคะ วันนี้ Vivi จะมา ทำ สูตร หมักผมแบบง่ายๆค่ะตามไปเลยค่ะ ทางนี้ค่ะตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว กล้องก่อนเห็นไหมเห็นไหมเนาะจะเห็นไหม ตั้งกล้องบางทีกล้อง เราจะตั้งกล้องก่อนนะคะตั้งกล้องก่อนเห็นไหมนี่ จะเห็นไหมนี่อืมตั้งกล้องก่อน เห็นไหมคะเห็นไหมคะตั้งกล้องก่อน ตอนแรกก็จะ แบบนี้ก่อนนะคะ ข้าว แล้วก็เอาไปล้างสักสองน้ำอันนี้น้ำที่สองแล้วนะ Vivi ล้างแล้วนะคะ น้ำสาวข้าวนะคะสูตรหมักผม สูตรหมักผมไม่ให้ผมร่วงนะคะ น้ำเขามาบ้านเฮ้านั่นแม่พี่น้องป้องไป น้ำเขามา ล้างแล้วก็คนล้าง ดีๆล้าง หรือจะใช้มือขยำก็ได้นะคะ ถ้ามือขยำเราก็จะได้น้ำ สาวข้าว น้ำเขามาบ้านเฮานั่นแม่เนาะสมัยก่อนบ่มีแชมพูเด้ สมัยก่อนอันเพิ่นก็สิเอาไปลิ้นไว้แม่ แม่แม่แม่สอนแม่ ย่ามไปลิ้นไว้แล้วเพิ่นก็สิ เอาแต่น้ำขอนๆมันแม่ค่ะ แล้วก็อันนี้เราก็สูตร ใหม่ หน่อย บางคนก็ ทำนะคะ ดูสิคะ แล้วเราอยากให้ ได้ดีแล้วก็เอามือก็ได้ค่ะ เอามือขยำ เพราะเราล้างแล้วนะคะ สูตรหมักผม ร่วง สูตรหมักผมร่วง สูตรหมักผมงอก ง่ายๆนะคะ เคล็ดลับแต่ไม่ลับนะคะ เป็น ได้ผลจริงๆค่ะ ทำให้ผมผมเราดำ สลวยสวยเก๋ ไก่ ง่ายๆ บางทีแชมพูทุกยี่ห้อค่ะ เราทุกยี่ห้อไปซื้อมาบางทีมันก็ มีเคมีมันไม่เหมือน ธรรมชาติบางทีก็เราใช้หมักกับอันนี้ก็ได้ค่ะ หมัก หมักผมกับ เนี่ยครีมนวดผมนะคะ มันก็ แต่นี้อยากใช้ธรรมชาติ มันถึงไม่แพ้ไม่คัน อันนี้มันจะมีสารพิเศษในความมันของ สาร สารน้ำตาข้าวค่ะ น้ำข้าวนี่นะคะ มีสารพิเศษทำให้ผมสวย จำไรบอที่ว่าสมัยก่อนบ่มีดอกแชมพูค่ะ อันนี้จะ ไม่มีแชมพูแล้วก็ นะคะ ตอนนี้เราได้น้ำซาวข้าวแล้วนะคะ เราก็รินลงในหม้อเลยค่ะ รินลงในหม้อเลยเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วมัน ง่ายมากค่ะ รินลงในหม้อ เห็นไหมคะ รินลงเลยค่ะ รินน้ำซาวข้าวลงในหม้อเลยค่ะ รินเลยค่ะ ก็จะเหลือแต่ข้าว ข้าวแล้วก็ นำไปหุง ได้นะคะ ไม่ทิ้งนะคะ นำไปหุงนะคะ แล้วก็ เราก็จะ ตอนนี้ได้ แล้วนะคะ ข้าวเราริน แล้วก็จะทำ บางทีก็ทำไว้หลายๆหลายๆนานๆก็ โอเคค่ะ อันนี้เหลือแต่ข้าว ข้าวไปหุงไว้ทานนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็มาตั้งไฟแล้วก็ ทำหมักไว้ใส่ขวดโหลไว้ค่ะ ใส่ขวดโหลไว้นะคะ แล้วก็เราก็มาเริ่ม ตั้งไฟก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มตั้งไฟนะคะ เปิดไฟ เคี่ยว เปิดไฟอาจจะเปิดเบอร์สามก่อนนะคะ แล้วก็มาตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟ ตอนนี้ก็กำลังตั้งไฟ แล้วก็จะใส่วิตามินลงไป มันจะให้ผมนุ่มหอมนะคะ ผมเราจะนุ่มหอม ที่บ้านถ้ามีเปลือก เปลือกส้มหรือว่าเปลือกไอ เปลือกส้ม นะคะ เปลือกส้มจะเป็นส้มเล็กส้มใหญ่ส้ม เขียวหวานส้ม มันนาลินติออเตอร์ส้มออรันเจ เอการใส่ส้มอะไรก็ได้ค่ะใส่แล้วก็เราจะต้อง เพิ่มวิตามิน ใส่เปลือกส้มลงไปนะคะนะคะ วีจะพาทำนะคะ แล้วก็หมัก อันนี้ หมักทำเรื่อยๆแต่บางที Vivi ทำ หมักใส่ขวดโหลเอาไว้แต่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะก็มัน หมักแล้วก็ทำไว้เรื่อยๆนะคะ ทำไว้ขวด หมักไว้เยอะๆก็ได้หลายครั้งนะคะ สองครั้งอันนี้นะคะใส่เปลือกส้มลงไป เอาแต่เปลือกนะคะเนื้อก็ไป เนื้อส้มเราก็ได้กินค่ะใส่เปลือกส้มลงไปนะคะ เปลือกเอาแต่เปลือกนะคะ ใส่เปลือกส้มลงไปค่ะเอาแต่เปลือกนะคะ เอาแต่เปลือกนะคะเอาแต่เปลือกใส่เปลือกส้มลงไปเลยค่ะ ตั้งไฟแล้วนะคะแล้วน้ำเดือด กำลังเดือดค่ะ ใส่เปลือกส้มเอาแต่เปลือกส้มนะคะอันนี้มีเปลือกส้มเอาไว้ ใส่เปลือกส้มเรา เนื้อเนื้อส้มเราทานเราใส่เปลือกส้มลงไปเลยค่ะดูสิคะ ใส่เปลือกส้มลงไปค่ะ สวยงามมากนะคะใส่เปลือกส้มลงไปเลยได้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะในหม้อ ใส่เปลือกส้มลงไปค่ะ เอาแต่เปลือกนะคะเนื้อเราเอาไว้ทานค่ะ เราใส่เปลือกส้มลงไปนะคะ แล้วก็เอาหมัก พอน้ำมันเดือดเราเคี่ยวสัก สี่ เคี่ยวสักสามนาทีให้ หรือห้านาทีค่ะแล้วก็เอาใส่ขวดโหลไว้นะคะแล้วก็ปิด ฝามันเย็นแล้วเราก็เข้า เอาตั้งไว้หรือเข้าตู้เย็นไว้ค่ะก็ได้นะคะ จะ วิตามินบำรุงผม สูตรพิเศษค่ะจากธรรมชาติ ทำเองได้ไม่ต้องไปเสียเงิน ค่ายาหมักผม ซื้อแพงๆมาก็มีแต่ผมร่วง ผมร่วงค่ะ ใช้แชมพูเด็กจะดีที่สุด บางครั้งก็ร่วงเพราะว่าเราอายุ เยอะฮอร์โมนมันเปลี่ยนไปโอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ส้มสวยๆแล้วก็เอาไว้ทานเปลือกเอาไว้หมักผมค่ะ โอเคค่ะ ง่ายๆ สูตรลับแต่ไม่ลับ ดูสิคะ สวยไหม ดูสิคะ ดูสิคะ ตอนนี้น้ำกำลังจะเดือดเลยใช่ไหมคะ กำลังจะเดือด พอเดือดเคี่ยวสักห้านาทีแล้วก็ได้ น้ำยาหมักผม ที่สวยงาม เก็บเอาไว้ใส่ตู้เย็นเอาไว้สักหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วก็มานำมาหมักหมักไม่หมดก็หมัก แล้วก็ทำเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำ ต่อเรื่อยๆค่ะ นี่สูตรลับแล้วค่ะ แต่แอปเปิลเขียวนี่ไว้ทาน เปลือกส้มไว้หมัก อันนี้ ส้มก็ไว้ทาน พอน้ำตอนนี้เริ่มเดือดแล้วล่ะค่ะ น้ำเริ่มเดือดเดือดเราก็จะใส่ ใส่ขวดโหลนะคะ ใส่ขวดโหลเอาไว้ อันนี้ หมักได้เป็นสองสาม หมักได้ จนกว่าจะหมดแล้วค่อยทำใหม่ค่ะ หมักได้หลายครั้ง หมักได้ ถ้าใครอยากให้ผมสวยนิ่มก็ ผมดำ ก็หมักอาทิตย์หนึ่งสองครั้งก็ได้นะคะ ใส่ขวดโหลเอาไว้อย่างนี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi ไทยสวีทหน่อยนะคะ กดรัวๆในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่สูตร หมักผม สมัยโบราณพ่อแม่พวกเราก็ ให้เอาน้ำซาวข้าวอย่างนี้แหละค่ะ ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ดูสิผมยาวเร็วๆ ขอบคุณค่ะ เจอกัน คลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ